สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ในคลิปนี้ครับ ก็มาทดสอบนะครับ โดยการแชร์ภาพหน้าจอนะครับ จาก ROG Ally นะครับ เข้าทีวีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สายนะครับ ก็เป็นการแชร์แบบไร้สายนะครับ ขึ้นทีวีได้เลย อันนี้ผมลองทดสอบกับทีวีนะครับ LG นะครับ ก็ลองแบบเป็น 4K นะครับ 60 frame rate นะครับ แต่ที่จริงภาพน่าจะได้ประมาณ 2K นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับ นี่คือภาพที่ได้นะครับ อันนี้ต่อแบบไร้สายนะครับ ไม่ได้ต่อแบบมีสายนะ แชร์แบบไร้สาย นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่ได้เสียบที่ชาร์จแบตด้วยนะ ไปครับ ภาพที่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าลื่นนะครับ ลื่น ลื่นๆเลยนะครับ เราก็สามารถเล่นเกมไปได้นะครับ แล้วก็แชร์วิดีโอหนังหรือว่าแชร์ YouTube หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็แสดงว่าเราก็เล่นเกมไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์อะไรขึ้นหน้าจอได้ด้วยนะครับ พร้อมๆกันได้เลย มาให้ดูเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ